น้ำอิงตัดสินใจผิดพลาดในการซื้อปืนอย่างมาก อย่าเห็นแก่ของถูกขอร้อง <laughs> สวัสดีค่ะ น้ำอิงค่ะ ทุกคนคะ วันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำอิงจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การซื้อปืนที่ตัดสินใจผิดพลาดในการซื้ออย่างมากนะคะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่น้ำอิงเนี่ยได้เริ่มก้าวเข้ามาในวงการปืน เรายังไม่มีความรู้เรื่องปืนสักเท่าไหร่ แต่มีความชอบ เราก็เลยตัดสินใจซื้อปืน ไม่ใช่ปืนกระบอกแรกนะคะ เป็นน่าจะเป็นปืนกระบอกที่สองที่สามแล้วแหละ ราคามันใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นปืนขนาดจุดสี่ห้านะคะ ไม่ต้องบอกมันคือ Kimber ขนาดจุดสี่ห้าตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัดสินใจผิดพลาดยังไงนะคะ เนื่องจากว่าตอนนั้นที่เข้าไปร้านปืนนะคะ ก็ไปบอกเขาว่าเออเนี่ยอยากได้จุดสี่ห้านะอะไรอย่างงี้ เขาก็เลยเอากระบอกเนี้ยมาแนะนำ มานำเสนอว่าอันเนี้ยเป็น Kimber ใช้ดีนะคะ แล้วก็เป็นขนาดจุดสี่ห้านะคะ แล้วราคาก็ดีด้วย ขั้นตอนการซื้อก็ปกติทั่วไปเลยค่ะทุกคน ก็คือมีใบอนุญาตซื้อปืนนั่นก็คือใบปสามนั่นแหละ แล้วก็ไปยื่นซื้อแล้วก็พร้อมเงินสดนะคะ ประมาณ เก้าหมื่น หรือแสนไม่แน่ใจ เอาไปให้เจ้าของร้านนะคะ เราก็คิดว่าเฮ้ยร้านนี้ราคาทำไมมันถูกกว่าร้านชาวบ้านชาวช่องวะ เออของของถูกอะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็โอเค เอา ตัดสินใจเอาเลย เขาก็บอกว่ามันเป็นปืนที่ตัดโควต้าของผู้จัดการร้านนะคะ ตัดโควต้าไปเป็นชื่อของผู้จัดการร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยจะเอาขายต่อ ไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะคะ แต่แค่ตัดโควต้าเป็นชื่อผู้จัดการร้านเฉยๆ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เอะใจนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเราเพิ่งเล่นปืนใหม่นะคะ ซื้อปืนได้ไม่กี่กระบอก ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะอยากได้มากๆ ราคามันเย้ายวนใจมันถูก บวกกับรูปทรงของปืนที่เขาเอามาให้ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย ได้ดูของจริงอะไรได้จับแล้วมันโอเคไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่เป็นปืนมือหนึ่งก็โอเคแล้ว ก็ตัดสินใจเซ็นเอกสารอะไรใดๆจ่ายเงินทุกสิ่งอย่าง หลังจากนั้นเราก็ได้ปืนมาเป็นของเราแบบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ แล้วมันมีวันหนึ่งที่น้ำอิงอยากจะเอาปืนไปลองนะคะ ก็เลยไปสนามยิงปืนพร้อมกับเจ้า Kimber ตัวนี้จุดสี่ห้าก็ไปทำการทดสอบทดลองยิงนะคะ อยากให้มันคุ้นกับมือเรานะคะ ใส่ลูกใส่แมกกาซีนอะไรเข้าไปบรรจุเข้าไปปุ๊บปั๊บยิง ก็ปกติไม่มีปัญหาอะไร แต่ รู้สึกว่าการเหนี่ยวไกมันแปลกๆ บางนัดอ่ะมันก็แข็ง บางนัดก็อ่อน บางนัดก็ smooth บางนัดก็ต้อง ต้องใช้มือนิ้วชี้ในการออกแรงนิดนึง สงสัยปืนมันเป็นอย่างนี้แล้วมั้งปืนใหม่ เออ ตอนนั้นคิดว่าปืนใหม่มันไม่เคยยิง มันก็เลยเป็นแบบนี้ ก็เลยลองให้คนที่อยู่ที่สนามอะที่มายิงข้างๆกันนะเขามาลองยิง ปรากฏว่าคนที่มาลองยิงปืนน้ำอิงเนี่ยเขาก็บอกว่าปืนมันแปลกๆนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ได้คิดคนเดียวละ พอบอกว่าปืนแปลกๆปุ๊บ น้ำอิงก็ยิงอีกชุดหนึ่งนะคะ บรรจุลูกใส่แม็กแล้วก็ยิงอีกชุดหนึ่ง เจอเลยค่ะ ปรากฏว่าปืนมันลั่นนะคะ มันลั่นได้ยังไง เหตุการณ์วันนั้นจำได้แม่นเลยนะคะ ก็ยิงปืนปกตินั่นแหละ สมมุติว่านะคะ เราใส่ลูกกระสุนไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แม็กเข้าไปนะคะ ยิงจนหมดแล้วนะคะ แล้วสไลด์ค้าง อ่ะ สไลด์ค้างแบบนี้ แล้วน้ำอิงจะเปลี่ยนแม็กนะคะ น้ำอิงก็เลยกดเปลี่ยนแม็ก กดเปลี่ยน อ่ะ แล้วก็ใส่อันนี้แม็กกันใหม่นะ ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปใหม่ปุ๊บ น้ำอิงจะทำการปลดสไลด์นะคะทุกคน ซึ่งพอปลดสไลด์ปุ๊บ ปกติแล้วอะนกตัวเนี้ยมันจะค้างนะคะ แต่เหตุการณ์ตอนนั้นน่ะ นกตัวเนี้ยมันไปตีเข็มแทงชนวนตรงนี้นะคะ นั่นก็เลยทำให้ปืนลั่นนะคะ ทำยังไงล่ะคะ สติสเตอหายหมดเลยค่ะตอนนั้น แล้วก็เพิ่งเล่นปืนใหม่ๆด้วยค่ะ ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอะไรเลย ไม่มีใครเป็นอะไรในวันนั้นก็ดีมากๆแค่ไหนแล้วนะคะ ก็เลยเก็บปืนกลับบ้าน นั่งคิดไปคิดมา เฮ้ยปืนใหม่นะ อะไรเงี้ย เป็นอะไรวะ ก็เลยตัดสินใจขับรถพร้อมกับปืนไปหาช่างให้เขาดูให้หน่อยนะคะ ว่าเอ้ยปืนเราซื้อมาใหม่เลยเนี่ยเพิ่งยิงครั้งแรกเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ช่างเขาก็ขอแกะนะคะ ดูปืนนะคะ ข้างในปรากฏว่า แม่เจ้า อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าเซีย ช่างบอกว่าเออคุณน้ำอิงเซียมันมีการแต่งไปแล้วเนี่ยรอยเจียนะคะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง แสดงว่าปืนกระบอกนี้มันผ่านการทำมาแล้ว อ้าวแล้วอย่างนี้น้ำอิงต้องทำยังไง เออช่างก็บอกว่าถ้าติดต่อทางร้านขอขอเปลี่ยนกระบอกใหม่ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องคุณน้ำอิงก็ต้องทำใจแล้วก็ซื้อเซียมาใหม่ ก็ต้องอย่างนั้นอ่ะเนาะ เนี่ยซื้อมาใหม่ทั้งชุดเลยนะคะ หมดเนี้ยทั้งแหนบทั้งเนิบอะไรเนี่ย หลายพันเกือบหมื่นอยู่นะทุกคน กลายเป็นว่านี่นี่ฉันซื้อปืนแพงกว่ากว่าทุกร้านเลยอะตอนแรกก็คิดว่าตัวเองได้ปืนถูกอะไรเงี้ย อย่าเห็นแก่ของถูกนะคะทุกคนขอร้อง ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบน้ำอิงคลิปนี้นะคะ พอให้หมอปืนเนี่ยรักษานะคะทำอะไรใหม่หมดเลยอ่ะก็ยิงได้ปกติแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนแรกก็ยังมีระแวงระแวงกลัวมันกลัวมันจะตามนะคะ ตอนนี้ไม่มีอาการนั้นแล้วนะคะ ก็หมอปืนคนนี้เก่งมากๆนะคะ เออ ใครอยากรู้ก็หลังไมค์มาแล้วกันเนาะ น้ำอิงคิดว่าอ่าบางคนนะก็อาจจะเคยเจอนะคะ ประสบการณ์เดียวกับน้ำอิงมาบ้างแล้วนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ปืนกระบอกถัดไปอ่ะเราจะได้มีความเขาเรียกว่ารู้ทันคนนะสำหรับคลิปนี้น้ำอิงก็แนะนำนะคะว่าไม่ควรซื้อปืนที่ตัดเป็นชื่อผู้จัดการร้าน หรือตัดเป็นชื่อของใครใครมาก่อนที่จะมาให้เรา แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นปืนมือหนึ่งหรือว่ามือสองหรือว่าปืนฝากขาย ควรจะซื้อปืนที่ตัดจากหน้าร้านเลยโดยตรงเลยจะดีที่สุดนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่น้ำอิงจะเตือนแล้วก็บอกอยู่เสมอเลยนะคะ ว่าเวลาคุณจะซื้อปืนเนี่ยหนึ่งกระบอกเนี่ยมันเป็นเงินไม่ใช่น้อยนะคะ ทุกคน ถ้าร้านไหนเนี่ยไม่ยอมให้ลูกค้าได้จับหรือแม้แต่กระทั่งได้เหนี่ยวไกหรือว่าแค่ดึงสไลด์อย่างเงี้ย บางร้านไม่ยอม น้ำอิงจะเดินออกเลย เรามาซื้อปืนราคาขนาดเนี้ย ไม่ได้เลือก ไม่ได้ดูฟิล ไม่ได้อะไรเลยเหรอ มันไม่ใช่นะคะ เราเป็นผู้บริโภคนะคะ ทุกคน เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อสินค้าและบริการ ผู้จำหน่ายเนี่ยก็ต้องเห็นใจเราด้วยเช่นกัน เพราะว่าเงินก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ซื้อปืนหนึ่งกระบอกเนี่ย ถ้าร้านไหนอ่ะไม่ให้สไลด์ ไม่ให้เหนี่ยวไกไม่ให้อะไรเนี่ย ก็เปลี่ยนร้านค่ะ ร้านปืนมันมีหลายร้าน ไม่ได้มีร้านเดียวนะคะ แล้วก็เลือกร้านที่มีบริการหลังการขายที่ดีนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้ำอิงจะลองไปยิงปืนกระบอกนี้ให้ดูนะคะ